ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแซ้งค์ลูกชาวไร่ครับ เพื่อนนะ คลิปนี้มีของมาส่งครับเพื่อนๆนะ เนี่ย ครับคลิปนี้มีของมาส่งนะ ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในคืออะไร ครับนะเพื่อน แกะเลยนะ ครับ นั้นเพื่อน คือเลสด้านเพื่อนนะเนี่ยนะ คือเลส ตัว คันเกียร์นะสับลูกเตะนะเพื่อน นี่นะก็สั่งมานะเพื่อน ครับ ครับนี่นะเพื่อนนะได้มาแล้ว นี่นะ3 อัน นะเพื่อน ผมสั่งไป3 อันนะ เนี่ย ผมมีจุกแถมมาให้ด้วยนะเพื่อน จุกยางนะเนี่ยหัวเกียร์เพื่อน นะ3 อัน สั่งไป3 อัน300นะเพื่อน ถูกนะถือว่าคุ้มนะเพื่อน สั่งให้ช่างเขาตัดเลยนะ ความยาวนี่ก็ประมาณ27 เซนนะเพื่อน27 เซน เอาไปใส่บางนานะเพื่อนนะ3 อัน นะที่สวยเลยนะเพื่อนเนี่ย สวยเลยนะครับ นี่นะ3 อันสั่งมาจากบ่อถ้ำนะเพื่อน ผมอยู่นครชุมเขาก็ส่งมาวันเดียวได้เลยนะ อยู่จังหวัดเดียวกันนะเพื่อน ก็เลยเร็วครับมาเมื่อกี้นี่นะ ตอนบ่ายนะครับนี่นะสวยๆเลยนะเพื่อนเลด เนี่ยนะ ครับเดี๋ยวก็ จะลองไปใส่ดูนะเพื่อนนะใส่ถอดดูนะเพื่อน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกคลิปนึงนะเพื่อนนะคลิปหนึ่งตอนทำเสร็จหมดแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะเพื่อนนะมารีวิวให้ดูนะครับนะ ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ